ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia Channel นะครับวันนี้ผมพามาชมปลาเมดนะครับที่เลี้ยงรวมกับปลามังกรนะสวยงามนะเช่นพวกเปโคหรือว่าปลาเสือตอ แล้วก็พวกซักเกอร์อะไรประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับของร้าน PT นะไปดูซิว่ามีอะไรบ้างนะครับ สวัสดีครับท่านบอลนะครับเมเจอร์ของร้านเหมือนเดิมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับตัวล่ำเหมือนเดิมนะโอเคครับ มาดูมุมแรก
ยินดีต้อนรับ
เอานี่เลยเห็นเด่นๆเลยปักเป้าอันนี้เอ็มบูใช่ไหมฮะ
เป็นบูครับไซส์ฟุตฮะ
ครับผม
ตอนนี้ปลาฟอร์มอยู่พี่ปลาเพิ่งมา
อ่า
ตัวนี้ก็จะใหญ่หน่อยไซส์12 13 นิ้ว
ครับผม
นี่ก็จะผอมนิดนึงแต่ว่าตอนนี้กำลังขุน
อ๋อ
แล้วก็อ้วน
อันนี้ราคาน้องเท่าไหร่ตัวล่าง
ตัวใหญ่15,000ครับ
ตัวบน
12,000
โอเคครับตามนี้นะสวยนะเดี๋ยวขุนให้อ้วนหน่อยนะเอ็มบลูนะเอ็มบลู
นะเดี๋ยวอ้วนจะน่ารักกว่านี้
อ้วนน่ารัก พวกนี้ชอบกินหอยด้วยกบดังปั้วเลยนะ
หอย ใช่ครับ
ต่อมาครับปลาเมดต่อไป เป็นพวกเปโคนะครับ
จับให้ดู
หลากหลายสีเลยนะจับให้ดูด้วยเดี๋ยวดูฮะ
ง่ายง่าย
มีอินซิกนิสันด้วยนะเห็นแวบๆ
ตัวนี้เป็น075
L075 นะ
นะฮะนี่ตัวนี้
สวยๆนะนี่เห็นนะฮะ
จะไล่มาให้ดูนี่นี่ตัวนี้
นะครับ
075
นี่นะฮะ075
นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น397
397
เลยฮะ
ลายเสือเลยนะ
ใช่ครับ
อย่าง397นี่กี่บาทนะครับ
ตัวละ 2,000 นะ
2,000 นะโอเคครับ
ก็มีตัวนี้
อะไรครับตัวนี้
ตัวนี้เป็น 114ครับ
L
114
114นะโอเค114โอเคครับ
ก็มี206นี่
206ลายแบบซีบ้าหน่อยนะ
206
L 206
ตัวนี้เป็น236ครับ
236นะครับอันนี้ก็ลายมาลายเหมือนกันแต่คนละแบบ
236
236
แล้วก็มี
จับสนุกเลยนะเนี่ย
ตัวนี้เป็นกรีนครับ128
128อยู่ไหนเอ่ยกรีนเมื่อกี้นะฮะ
อันไหนแล้ว เดี๋ยวอะไรฮะ นี่
นี่มุมนี้128ที่เป็นจุดๆนะ สวยๆนะครับออกเขียวๆนะนี่สวยมาก ขอบคีบขาวด้วย128นี่เท่าไหร่ฮะ
8 ตัวละ 2,000 ครับไซส์ใหญ่อยู่พี่ไซส์ใหญ่
2,000 นะครับ โอเคครับ 2,000 ก็ได้ปลาสวยได้นะอย่างผมก็ชอบตัวเนี้ยเนี่ย ลายเสือเนี่ย
แล้วก็ L 200ตัวนี้ครับ
L 200 200นี่ที่เราเจอบ่อยนะ นะฮะก็เป็น
สีเหลือง
เหลืองๆปนเขียวๆขี้ม้าอย่างนั้นนะฮะ
ก็มีอะไรอีก
นะสวยๆเยอะมาก
เยอะฮะปลาเยอะมาก
ปลาเยอะมาก
ตัวนี้เป็น236 Super White อ่ะ
236 Super White นะครับขาว
ตัวนี้ Super White Super White
มาก อย่างนี้ตัวเท่าไหร่ครับถ้าขาวมาก
ตัวละ 2,800 ครับ
2,800 นะโอเคครับ 2,800 อันนี้ขาวมาก นี่ฮะสวยมาก
แล้วก็ตัวนี้เป็น butterfly
Butterfly อ่ะ Butterfly ตัวไหนเอ่ย
นี่ตัวนี้ฮะ
นี่นะไปงูนะ นี่ Butterfly นะ ที่อยู่ด้านล่างอ่ะอยู่ด้านล่าง
ตัวยาวๆเนี่ย ตัวนี้ butterfly
นี่ครับ Butterfly
เป็น L168
L168 นะครับ Butterfly โอเคครับผมโหขอบคุณครับเยอะมาก
ก็มีอะไรข้างล่าง
ดูข้างล่างมีอะไรอีกฮะเยอะ มีมังกรสั้นด้วยแบบผมเห็นเนี่ย Super Red
เป็นเลดบีห่างเลยครับ
Red Bee เป็นหาง Love นะครับ อันนี้ตัวเท่าไหร่ครับ
12,000ครับ
12,000นะนี่ Red Bee Red บัญจานั่นเองฮะ
บัญจาเร
บัญจา Red เป็น Love นะครับหาง อันนี้ก็ น่ารักครับเอ็มบูนี่
เข้าไปละ
อันนี้โชว์
ตัวนี้เป็น
อันนี้200ตัวใหญ่ไหมฮะ
200 ตัวใหญ่ฮะ
200ตัวใหญ่นะครับอย่างนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวเก็บนิ้ว ตัวนี้ 3,500 ครับ
3,500นะตัวเบลเลอร์เลย
แล้วก็มี
แล้วก็มีครีบขาวนี่อะไรฮะ
L047 ครับ
L047 นะ
บางคนเรียก mango บางคนเรียกแมกนัม
อ๋อบางคนเรียก mango บางคนเรียกแมกนัม
ใช่
นี่สวยนะ สวยมาก
แล้วก็ลายดาวนี้เป็น 163A ครับ
อันนี้ 163A นะลายดาวตัวนี้นะ โดนบังนะตัวนี้ฮะ
แล้วก็ตัวมีหนวดตัวนี้เป็น
ตัวนี้เท่าไหร่มีหนวด
ตัวนี้ L034 เขาจะมีหนวด
L034 นะ
เขายังเล็กเขายังไม่มีหนวดนะพอเขาตัวใหญ่
อ๋อเห็นหนวดหน่อยครับปลายเห็นไหม
ตัวใหญ่เขาจะมีหนวดเหมือนปลาหมึกเลย
034นะครับ
ครับ
อย่าง034มีหนวดนี่เท่าไหร่ฮะว่ายไปละ
ตัว 1,000นะ
1,000 นะก็ไม่แพงนะ เพราะปลา L มีราคานะฮะ ประมาณนี้
ตัวนี้ก็ได้
ต่อนะครับมาดูปลาเมดของ PT มั่งนะฮะ EP นี้
เยอะมาก
เยอะมาก
ตัวนี้มี333ครับ King Tiger
333นะครับ King Tiger นะ
ตัวละ350ครับ
ตัว350 บาทเท่านั้น อันนี้ถ้าโตมาเต็มที่ประมาณกี่นิ้วฮะเนี่ย
4 นิ้วครับ
นะก็ไม่ใหญ่มากนะ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เป็น L เล็ก
เยี่ยมนะฮะ L เล็กเจ๋งเลยฮะ สวยสวย350 บาทเท่านั้น
ก็มีหมูอินโด short body
เหมือนตัว short body ก็มีนะมีกี่ตัวฮะหมดนี่เลยป่ะฮะ
ใช่ครับ
หมดนี่ short body ตัวเท่าไหร่ครับอย่างนี้
ตัวละ1,000 นะ
1,000 เท่านั้นนะ ทรงสั้นนะครับ
ตัวนี้114
114นี่114สวยนะ ครีบแดงเลยอ่ะ นี่ฮะโอ้เกาะไม้อย่างดีฮะ
ก็เป็นตัวนี้ก็ได้
ครับผม ปลาปอมก็มีนะนี้ มาเริ่มอุ้ยตัวนี้เท่มากเช่นเดิมนะตัวนี้
มันเป็น albino Adonis ตัวเผือก
ตัวเผือก
ตัวนี้ราคาจัดโปรโมชั่นอยู่ตัวละ 3,500 ครับ
3,500ช่วงนี้โปรนะปกติราคาแพงกว่านี้นะ
โปร 5,000 กว่า 5,000 กว่า
ใช่ฮะ
แล้วก็มีตัวเป็น
เป็นอดอนิสที่เป็น albino
albino แล้วก็มีตัวธรรมดา
โอเคเกียร์ยาวมาก
ตัวสีดำ
ตัวธรรมดาสีดำนะ
เป็น black albino black Adonis นี่ฮะ
Black Adonis นะครับ
หลบ
อันนี้ก็เป็นตัวธรรมดาที่ไม่ใช่เผือก อันนี้เท่าไหร่ครับเห็นแล้ว
นี่ครับ 2,500
2,500นะโอเค แต่เพิ่มอีก1,000ได้เผือกเลยนะเนี่ยสวยๆเนี่ย
เผือกเลยใช่
แนะนำเพิ่มอีก1,000เท่านั้นฮะ
นี่ตัวดำ
นี่ตัวดำธรรมดานี่ ตัวนี้2,500 2,500 บาทนะฮะ
ไซส์ใหญ่อยู่ แล้วก็มี
ก็มาเลือกได้นะบางคนก็ชอบสีดำก็ได้
ตัวนี้ 014ครับทันชาย
ซันชาย014
ตัวจุดเนี่ย
ครับผม เห็นแล้วที่เกาะอยู่นะฮะ
014
เกาะดินเผาอยู่
ตัวนี้เป็น
นี่ไงครับใหญ่ๆ
97ครับ
97นะ
อันนี้เป็น
อันนี้เท่าไหร่ฮะ
L ตัวนี้ 5,000ครับ
5,000 L 97นะ
ครับมีจะมีไซส์ใหญ่ไอ้ไซส์เล็กไซส์เล็ก
โอเคครับ
3,500อันนี้ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ 5,000
โอเค ไซส์เล็กยังไม่เจอนะ
ไซส์เล็กหลบอยู่แถวนี้เลย
หลบอยู่
ป่าค่อนข้างเยอะ
ใช้ใจหาลำบากฮะ โอเค โอเคประมาณนั้น
มีปอมตัวละ800 สวยๆ
พร้อมนี่ 800นะแดงๆนี่ฟ้าๆนี่ฮะ
ก็ตัวนี้เป็น27ทาบาโจสตัวนี้ตัวแร
ตัวนี้ L 27นะ โอเคครับ
ทาบาโจสด้วย
แม่น้ำทาบาโจสอันนี้ตัวเท่าไหร่ฮะ
7,500
7,500นี่ตัวแรด้วย ไซส์ก็ประมาณ
5 นิ้ว 5 นิ้ว
4 นิ้ว เอา 5 ได้นะเอาโอเคครับ5
ตัวนี้ตัว330ไซส์ใหญ่ตัวเมีย
อันนี้เป็น330ตัวเมียด้วยโอ้ไซส์เบิ่มเลยนะ
เป็น
หนามาก
ตัวผู้
รถถังเลยเนี่ย อันนี้กินไม้แน่นอน
แน่นอนครับ
กินไม้นะ กินไม้ พวกพานากิว อันนี้ราคาเขาเท่าไหร่ฮะ
5,000ครับ
5,000นะ โอเคครับ
แล้วก็มี
แล้วก็นี่กระโฮแพทป่ะฮะ
เป็นอินเดียแพลตินัม
เป็นอินเดียกระโฮอินเดียแพลตินัม อินเดียเขาจะเล็กกว่าของไทย
เล็กกว่า
โอเคฮะ
ตัวนี้ 190ไซส์5นิ้ว
นี่190ก็กินไม้เหมือนกันนะ
190
5นิ้ว เท่าไหร่ครับอันนี้
ตัวนี้ 2,500
2,500นะฮะ
เอาตัวนี้ลง ตัวจุด ไปไหนแล้ว
นี่ฮะ ตัวจุด
นี่ตัวนี้มองไม่เห็น
อันนี้อยู่งี้
ตัวนี้ L 96
L96 นะครับ
ตัวละ 2,500
2,500โอ้เยอะมาก L96 นะฮะเลี้ยง
อะไรอีก
L สนุกเลยนะนั่นน่ารักนั่น
ตัวนี้ 56
ตัวชับบี้อ่ะขอดูชับบี้หน่อย โอเคฮะ
ได้แล้ว
น่ารักมาก นี่ออกมาคู่เลยนะ
นี่ ตัวนี้ลอกแล้วครับ 100%
เท่าไหร่ครับนี่
นี่ตัวละ 15,000ครับ
15,000นะฮะ โอเคครับ ชับบี้นะน่าเก็บมาก น่ารัก อันนี้ฮะ โอเคครับ นี่ก็ปลาคาร์ฟสั้นนะครับ หางยาวนะ เป็นแพลตินัมนะ เห็นไหมฮะ อ้วนน่ารักเลยนะฮะ อันนี้ตัวเล็กอยู่นะ ก็ไปขุนได้นะครับ แล้วก็มี L 165เผือก แล้วก็อินซิกนิสนะครับ ปลาเมดเยอะมาก หมูอินโดก็มี นะครับ เลือกที่ชอบได้เลยนะครับ ต่อนะครับต่อมาปลาแรด6ขีดนะครับนี่โหแดงแป๊ดเลยของอินโดนะจากแม่น้ำกาลิมันตันที่ปลาแดง super red มังกรอยู่นะ ไซส์นี้เท่าไหร่ครับแรด6ขีด
ปกติอยู่ 2,500 ถึง 3,000 ครับ ตอนนี้ก็จัดโปรให้ลูกค้านะครับก็ตัวละ
ครับ
1,500 ทุกตัวมาคัดได้
ตอนนี้ 1,500 บาทเท่านั้นปกติแพงกว่านี้นะโอ้โตขึ้นมาแดงด้วย
ใช่ แค่วันนี้
นะฮะ
ใช่
1,500 บาทไซส์นี้นะมาอีกไซส์หนึ่งฮะ
ไซ ส์นี้ 2,500
2,500นะครับอ๋อใหญ่ขึ้นมา
ไซส์ใหญ่
2,500 นะ โอเคครับ ก็มาเลือกได้นะ6ขีดเด่นๆ
ครับ
ต่อนะครับ ต่อครับตัวนี้ Northern Pike นะฮะ
ก็มี Northern Pike
Northern Pike พอจะบอกราคาน้องเขาได้ไหมฮะ
อันนี้จัดโปรอยู่ตัวละ 3,500 ครับจาก 4,500
3,500 นะ อ๋อโอเคลดไป1,000เลยนะโอ้ Northern Pike น่าเก็บนะ
ก็
อันนั้นอะไรอ่ะดูน่ารักดี short body ป่ะ
165 short
เนอะอุ้ยดูแปลกดีอ่ะ
หลังยกนิดนึง
หลังงอดีแต่ดูน่ารักดีอ่ะ
แล้วก็มี African Pike
African Pike ตัวหนึ่งนะตัวเงินเงินเนี่ย
นี่ตัวละ 1,800
African Pike มีตัวเดียวนะครับเงินเงินอ่ะ1,800อยู่ด้านในนะอยู่ด้านใน ต่อเมอเร่น้ำจืดเสือดาวนะครับ ไซส์ใหญ่โดยเดี๋ยวดูลองดูด้านในนะเดี๋ยว นี่ฮะ คุณบอลโชว์จับให้นะเห็นไหมโอ้
ตัวใหญ่
ไม่กัดใช่ไหมฮะ กัดนะอ๋อต้องจับดีๆนะ
ดูตรงนี้ได้
โอเคครับด้านนี้ นี่ฮะ
ตัวใหญ่
นะตัวใหญ่ เนี่ยสวยๆนะ นี่ฮะสวยๆ อย่างอันนี้ตัวเท่าไหร่ครับ
ก็ ทีนี้4,500
4,500นะกำลังเปลี่ยนน้ำเลยนะ โอเคครับผม ใส่มอเล่น้ำจืดนะฮะ อัน
ไซส์
นะฮะ
6 นิ้วถึง 15 นิ้วครับ
6 ถึง 15 นิ้วนะอันนี้ตัวเท่าไหร่อะไซส์นี้โอ้เยอะเลยนะ
มี อยู่ มาเล็กสุดเริ่ม 1,500 ครับ
ครับผม
1,500 ถึง 2,500
ครับ
ไซส์ฟุตก็ 2,500 มีเยอะฮะมีประมาณ 200 กว่าตัวได้
ก็ มีหลายราคานะมาเลือกก็คือยิ่งตัวโตก็ราคาก็ขึ้นนะฮะ นี่200 กว่าตัวนะโหดูเทสนุกเลยอ่ะ เยอะมาก
200 กว่าตัว
อันนี้เขากินกุ้งฝอยตายใช่ไหม
ใช่ผู้ฝ่ายตาย
โอเคครับเลี้ยงง่ายนะ โอเคครับ หมูบินนะครับ
ผักน้ำแข็งแรงมากแล้วก็
ครับผม
อ้วนมากครับ
ครับ น่ารักเลยเนอะ นี่ฮะอ้วนมาก
คีครับเดี๋ยวให้ดู
อันนี้เท่าไหร่นะฮะ
นี่2,500ครับ
2,500นะโอ้โหดูอ้วนเลยนะ
อ้วนอ้วนมาก
นะฮะ
อันนี้เต่าที่สุขภาพดีนะก็เล็บครบ
ครับผม นี่
เล็บอยู่ครบ
กินอาหารด้วยกระดองก็ไม่เปื่อยด้วยนะ
ตา กระดองไม่เปื่อยตาไม่บอดนะ
นี่ดีนะ
นี่ดำกระดองดำเลย
โหสวยนะน่ารักดีฮะ
มีให้เลือกอยู่เยอะมากครับลาย
ครับผมครับ เยอะมากก็ดูดีเยอะจริงๆฮะ โหเยอะมาก เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ
นะ
อันนี้เป็น Marble Racer นะฮะ
ทาง
นี่ เป็นตระกูลพวกปลากดป่ะฮะ
ใช่ครับตระกูล catfish นะ
Catfish ประมาณนี้นะฮะตัวเท่าไหร่อันนี้
อันนี้ตัว 1,500
1,500นะสวยดีนะเนี่ยดูลายแล้วดิ
นี่ก็ปลาแบบพักน้ำแล้วกินอาหารแล้ว
ครับผมเขากินอะไรเป็นหลักฮะ
ให้กินพวกกุ้งฝอยไรทะเลหนอนแดงพวกนี้
กุ้งฝอย ลายทะเลหนอนแดงอะไรได้หมดนะ สวยๆนะ Marble Racer
แล้วก็ไอ้กดกับหัว
กดกับหัวเป็นเผือกด้วยนะ
เปลือกตาดำเปลือกตาดำ
เผือกตาดำด้วยตัวเท่าไหร่ฮะสวยดีฮะ
อันนี้ 2,500 ครับ
2,500นะครับโอเคครับ สวยดี โอเคครับ อันนี้ครับ
หมูอินโดครับไซส์2
ครับผม
นิ้วถึง3 นิ้ว
ครับ
ก็ ตัวละ120 บาทถึง200
ครับผม ครับ
ซื้อชุด10 ตัวจะลดให้อีก
ยิ่งซื้อเยอะยิ่ง
ยิ่งลด
ลดนะฮะแล้วก็
คาเตต้า
กดกับหัวก็เยอะ
ตัวกับหัวก็มี
เยอะมากตัวนี้มีเยอะอยู่นะดูคาวเตต้า2ตัวด้านหลังนะสวยๆเท่าไหร่ครับ
ไซส์4 นิ้วครับ ตัวละ 1,000
1,000นะสวยๆเลยนะ มี3นะเห็นอีกตัวหนึ่งละ
ตัว
ก็คร่าวๆประมาณนี้เยอะมาก โอเคครับครับผมอันนี้ชโดสั้นนะฮะ
หมดไปแล้ว
ไปแล้วไม่เป็นไรฮะเห็นอยู่ฮะน้องเท่าไหร่ฮะอันนี้
ตัวนี้ 3,500 ครับ
3,500 นะโอเคฮะ
มีตัวเดียว
มีตัวเดียวด้วยนี่สั้นๆล่อมาแล้วนี่ เห็นไหม3,500เห็นไหมฮะ
แล้วก็กระทิงอินโดเผือก
นี่ฮะกระทิงอินโดเผือกนะ
เดี๋ยวให้ดู ของแร
โหสวยนะครับเนี่ย โอ้สวยนะ
อันนี้ตัวละ มีตัวละ 12,000 ถึง 15,000 ครับ
ฮะแต่สวยจริงอ่ะไม่เห็นเผือกมาก่อนเลยอ่ะโอ้สุดยอด สีดีจริง
อันนี้เลี้ยงดีมากอ้วนตึบทุกตัว
ๆวันตึบนะกระทิงอินโดนะฮะ
เป็นเผือกลูติโน่ครับ
เป็นลูติโน่ถือว่าเป็นกระทิงไฟไหมแต่ไฟเผือกใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นไฟเผือกเนี่ยเขาจะมีจุด
โอเคไฟเผือกพอดูจากจุดอ่ะดูจุด
เขาจะมีจุด
เหลืองๆเขาอ่ะเห็นไหมสวยมาก โอ้เยี่ยมเลยฮะ แล้วก็ตัวในปล่องเลยนะเห็นแบบตัวหนึ่ง
ตัวนี้เป็น Golden Talking ครับ
โอเคครับ
ตัวแรอยู่
ครับผม
Golden Talking Catfish
Golden Talking Catfish นะครับอันนี้ราคาน้องเท่าไหร่ฮะ
ตัวนี้ 15,000 ครับ
15,000นะฮะ โอเคครับ ต่อมาครับอันนี้
นี่มังกรเงิน
มังกรเงินเผือกนะฮะเท่าไหร่ครับอันนี้
ตาแดง ชุดนี้ 1,000 ถึง 1,200 ครับราคาไม่แพงมาก
1,000ถึง 1,200 นะโอเคครับมาเลือกได้เลยมีหลายตัวด้วย ต่อมานะครับ ด้านนี้เลยตู้นี้เยอะมากนะครับนี่
เป็นจางมันเยอะเลย
โอ้โหแปลว่าไปเยอะมากก่อนเต็มเลยนะ
มี
เสือต่อลายคู่
ลายคู่
นะครับ
เป็นลายคู่อินโดนีเซีย
ลายคู่อินโดนะฮะ อันนี้ก็หลายราคานะดูรู้เลยฮะ
ใช่ครับ ก็
ก็มาสอบถามที่ร้านด้วยกันนะ อย่างนี้ปลาปัวนี่ปลาปัวนิวกินี
ปลาปัว ปลาปัวไซส์ใหญ่นะ
อันนี้เท่าไหร่อะปลาปัว
ตัวนี้ 4,000 ครับ
4,000 นะโอเคครับอย่างบางท่านอยากจะทราบว่าลายคู่อินโดเริ่มต้นเท่าไหร่อะในตู้นี้
ตัวนี้เริ่ม 3,500 ครับ
3,500 นะ ก็ดูคร่าวๆ แล้วมี Lucky Dragon ด้วยนะมี L165 แล้วก็
Red Hook
Red Hook
ตัวละ800ครับ
Red Hook นะพวกตระกูลดอลลาร์นะฮะ 800ตระกูลพวก silver dollar แต่เป็น
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ แล้ว
Red Hook 800นะฮะ นี่สวยนะนี่ไงเป็นตะขอแดง สวยมาก
จะมีตัวผู้ตัวเมียดูได้นะ
โอเคทุกตัว800หมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ตัวผู้เป็นไงฮะ
ตัวผู้เปียร่างจะยาวสีแดงๆ
อ๋อโอเคฮะ
อย่างเงี้ยเนี่ยตัวเนี้ยตัวผู้
ครับผมโอเค
ถ้าสีจืดดำๆตัวเมียนี่ตัวเมีย
จืดๆตัวเมียตัวนี้โอเค
ตัวเมีย
ตัวเมียจืดๆนะสีไม่มี ก็ตู้นี้ครับ มีนกแก้วแซนต้ามีหมดนกแก้วแซนต้าเท่าไหร่อันนี้
ตัวละ 1,000 ครับ
1,000 นะฮะก็มาเลือกได้เลยนะปลาเมดอันนี้ถือว่าลดลงไปเยอะนะครับ ก่อนๆมีเยอะกว่านี้เยอะ โอเคครับ ขอบคุณนะครับคุณบอลนะครับแห่ง PT Arowana Major ของเรานะครับคุมร้านที่นี่นะฮะ
มากครับ
เดี๋ยวผมขึ้นเพจของคุณบอลให้นะฮะโอเคครับครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ฝากด้วยครับปลาเมดนะครับ EP นี้ปลาเมดมังกรนะ ฝากกดไลค์กด sub กดแชร์ด้วยครับบ๊ายบาย